ใกล้ตัวใกล้ตัวมากครับเพราะว่ามัน การขนส่งสินค้า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องวิศวกรรมโยธาด้วยครับที่อาจารย์บอก มันมีเรื่องของภูมิศาสตร์มาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของ ระยะเวลามาด้วยครับซึ่งผมคิดว่าการที่คนคนหนึ่งจะจะต้องไปดูแลตรงนี้ทุกอย่าง มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าคนคนเดียวจะทำได้ ต้อง ขึ้นอยู่กับ คนส่งและคนรับด้วยครับคนผู้ผลิตอะไรพวกนี้ด้วย ผมคิดว่ามันใกล้ตัวก็อย่างที่ผม ผมลองเปรียบเทียบตัวเองกับ กับการขนส่งดูครับ คือแบบว่าแค่เราเราเดินเราเราซื้อของให้ใครสักคนหนึ่งเรายังต้องแบบต้องดูว่าเขาชอบอะไร แต่นี่คือคือมันต้องดูแต่ต้องเป็นการขนส่งสินค้าต้องดูแต่ว่าเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นครับใหญ่มากผมคิดว่าถ้าเรา สิ่งสำคัญคือการเข้าใจครับการทำความเข้าใจในส่วนของผู้รับแล้วก็ตัวของเราเองครับว่าว่าเป็นยังไงผมคิดว่าถ้าเราสามารถเข้าใจกันได้การสื่อสารการขนส่งก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับผม แสดงแสดงว่าที่อาจารย์เลือกที่จะเรียน ในสาขานี้ ต้องมีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างใช่ไหมครับอาจารย์ มีแรงบันดาลใจอะไรครับหรือว่ามีหรือว่าวิชานี้มีจุดที่น่าสนใจอะไรบ้างที่ทำให้อาจารย์อยากเรียนครับ
อ่าคือวิชานี้เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรง
ครับผม
ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ต้องก็ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องอ่า ต้องมีอาคารต้องเกี่ยวข้องกับการใช้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับทีนี้วิศวกรรมโยธาก็เกี่ยวก็มีหลายๆสาขานะครับแต่สิ่งที่ที่ผมจบมาโดยตรงก็คือเป็นสาขาวิศวกรรมขนส่งและจราจร
ครับ อืม ขนส่งครับ
นะครับก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของคนเคลื่อนที่ของสินค้า นะครับให้เป้าหมายของสาขานี้ก็คือเพื่อให้การขนส่งคนขนส่งสินค้า นะครับทั้งหลายนี่เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เรื่องของการขนส่งสินค้าข้ามแดนนี้ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อวิจัยที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษ นะครับ
ครับ
จริงๆคือการขนส่งสินค้าข้ามแดนก็หมายถึงการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศจากประเทศ A ไปประเทศ B นะครับแต่การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนี้ก็จะมีหลายรูปแบบทางน้ำทางบก
ครับ
ทางอากาศนะครับจริงๆก็อาจจะมีเรื่องของทางรางมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ปัจจุบันประเทศไทยก็ยังไม่มี เส้นทางรถไฟที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศที่ใช้ขนส่งสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครับ
ไม่เหมือนรัสเซียหรือจีนที่ไปแบบได้มีการขนส่งอะไรพวกนี้เหรอครับ
แต่ละประเทศก็จะมีรูปแบบการขนส่งที่แตกต่างกันไปนะครับหลักๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับการขนส่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ้าเป็นขนส่งปริมาณมากๆนี่ก็จะเป็นการขนส่งทางทางเรือเป็นหลัก นะครับเพราะเป็นการขนส่งที่ใช้ค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดนะครับแต่ก็แน่นอนก็ใช้เวลาที่มากขึ้นด้วย นะครับและประเทศนั้นก็ต้องมีพรมแดนที่ติดต่อกับทะเลมีท่าเรือที่มีประสิทธิภาพที่สามารถ
อ๋อ
ดำเนินงานต่างๆเหล่านี้ได้ นะครับหรือถ้าเป็นขนส่งทางบกนะครับก็ขึ้นก็ดูซิว่าประเทศนั้นมีพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศอื่นๆมากน้อยแค่ไหนลักษณะภูมิประเทศภูมิประเทศเนี่ยสอดคล้องเหมาะสมสำหรับการขนส่งระหว่างประเทศหรือเปล่า
อ๋อครับ ครับในการส่งสินค้าเนี่ยก็ต้องมีการจำกัดขอบเขตครับอยากทราบว่าสินค้าที่จะส่งออกนอกประเทศนี่ ต้องมีมีการจำกัดขอบเขตอย่างไรบ้างครับว่าต้องเป็นสินค้าชนิดไหนประเภทไหนแล้วก็ใช้กับแต่ละชนิดเนี่ยใช้กับการขนส่งทางใดบ้างครับ
คือ เลือกวิธีการเลือกรูปแบบขนส่งสินค้านี่ก็มี หลายวิธีนะครับขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือว่าสินค้าเป็นสินค้าอะไร นะครับสินค้านั้นมีความจำเป็นจะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางภายในเวลาที่กำหนด รวดเร็วแค่ไหนอย่างไร
ผมว่า ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่า คือ เราก็ต้องติดต่อกับต่างประเทศอยู่แล้วครับไม่งั้น เขาอาจจะเห็นสินค้าอะไรบางอย่างที่ ที่เขามีความต้องการแต่ว่าเขา ไม่สามารถผลิตได้ครับอย่างเช่นบางประเทศก็ อย่างประเทศยุโรปประเทศในแถบยุโรปก็เขาก็ต้องทานข้าวแต่ว่า ภูมิศาสตร์อะไรเขาไม่ไม่เอื้ออำนวยให้เราต้องให้ไม่เอื้ออำนวยให้เขาสามารถปลูกข้าวได้เขาก็เลยต้อง สั่งจากประเทศไทยครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นการเกื้อกูลกันระหว่างประเทศนะครับ ในส่วนของคำว่าการขนส่งสินค้าข้ามแดนนี่
ครับ
บอกอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นอย่างคำว่าขนส่งก็หมายถึงคมนาคมสินค้าก็บอกถึงเศรษฐกิจหรือว่าข้ามแดนก็คืออย่างที่อาจารย์บอกคือระหว่างประเทศ
อ่าใช่ครับแต่หมายถึงแต่ส่วนใหญ่คำว่าข้ามแดนมักจะนิยมใช้เฉพาะทางบกเป็นหลัก
ครับ ก็ อ๋อครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการขนส่งด้วยรถบรรทุก
ครับ
จากประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกัน
ครับ
นะครับ อ่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็มีอ่าการขนส่งอ่าในกับประเทศเพื่อนบ้านในหลายๆจุด
ครับ
นะครับอย่างถ้าเป็นประเทศพม่าเนี่ยด่านที่มีปริมาณการขนส่งสูงสุดก็คือด่านแม่สอดจังหวัดตาก
แม่สอดอ๋อ
นะครับจังหวัดตากนะครับถ้าเป็นทางสปปลาวหลักๆก็จะมีที่ หนองคาย
หนองคาย
นะครับที่มีสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งอยู่
อ๋อครับผม
นะครับแล้วอันดับรองลงมาก็คงเป็นที่มุกดาหาร
ครับ
นะครับ แล้วต่อไปตอนนี้ก็มีสะพานแห่งที่สามซึ่งกำลังสร้างอยู่ที่นครพนม
อ๋อ
นะครับส่วนทางกัมพูชาด่านอันดับหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นด่านอรัญญประเทศ
ลงเกลือ
นะครับ แล้วก็มาเลเซียก็ตอนนี้ก็มีด่านสะเดาที่อันดับหนึ่งรองลงมาก็คือประดังเบซาซึ่งอยู่ในละแวกใกล้ๆกัน ครับ
ครับก็มีความสำคัญยังไงบ้างครับกับการขนส่งสินค้าข้ามแดนมีความสำคัญในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความสำคัญความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรบ้างครับ
คือการที่เราจะขนส่งสินค้าข้ามแดนระหว่างประเทศได้นั้นนะครับสองประเทศก็ต้องมีการ ตกลงพูดคุยกัน
เป็นข้อตกลงกันใช่ไหมครับ
นะครับว่าจะ ให้มีการขนส่งสินค้าอะไรทางบกได้บ้าง นะครับและที่จุดไหนได้บ้างกำหนดจุด ให้ชัดเจนว่าคุณจะต้องส่งที่นั้นเที่ยวนี้นะไม่ใช่คุณจะส่งลักลอบตรงจุดไหนก็ได้
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็นะครับอาจจะต้องพูดคุยกันในเรื่องของยานพาหนะที่ข้ามแดนไปด้วย
ครับผม
แล้วก็คนขับขี่ด้วย
ครับ
นะครับคือคือรถมันก็ต้องไปกับคน
ฮะ
ใช่ไหมครับและการที่จะผ่านแดนเนี่ยคุณก็ต้องมีการผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองระหว่างประเทศ
อ๋อ
นะครับหรือยานพาหนะที่จะขับข้ามไปอีกประเทศหนึ่งได้นั้นก็จะต้องมีการ จดทะเบียนกับหน่วยงานราชการของอีกประเทศหนึ่งด้วย ซึ่ง ปัจจุบันนี้ครับในกลุ่มประเทศ อนุภาคลุ่มแม่น้ำอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือที่ย่อๆกันว่า จี เอ็ม เอส นะครับซึ่งก็คือประเทศที่อยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดตั้งแต่ พม่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนามนะครับรวมถึงจีนตอนใต้อีกสองมณฑลก็ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันเขาเรียกว่า จี เอ็ม เอส Cross Border Transportation Agreement นะครับก็คือข้อตกลงในการขนส่งสินค้าข้ามแดนที่จะตกลงกันว่าจะยอมให้มียานพาหนะข้ามมาอย่างไร
ครับ
นะครับคนขับผู้ขับขี่เป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าการที่จะขับในรถประเทศเราไปขับอีกประเทศหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับบางประเทศก็จะมี ทิศทางการเคลื่อนที่ของรถต่างกับประเทศไทยเรา
อืม
นะครับหรืออาจจะมีกฎหมายอะไรที่แตกต่างจากเราไป
การขนส่งการขนส่งสินค้าข้ามแดนนี้มีผล ส่งผลอย่างไรบ้างครับต่อประเทศไทย ในมุมมองของอาจารย์ครับ
จากข้อมูลที่ผมเห็นมานะครับประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเริ่มมีการค้าขายข้ามแดนเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับโดยพบว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยการขยายตัวของการขนส่งสินค้าข้ามแดนทางบกเนี่ยเพิ่มขึ้นมากว่า หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่ เราเคยอาจจะเคยได้ยินคำว่าอาเซียนจะมีการเปิดเสรีใช่ไหมครับในปี
อ๋อใช่ครับ
สองพัน สิบห้า
ครับ
นะครับ เมื่อมีการเปิดเสรีแล้วก็จะมีการ อนุโลมมากขึ้นในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ อาจจะไม่ต้องตรวจเลยหรืออาจจะตรวจเพียงแค่จุดเดียวที่จะต้องตรวจทั้งฝั่งขาออกและฝั่งขาเข้าอีกประเทศหนึ่ง
อืมครับผม
ตรวจทีเดียวออก
อ๋อ
นะครับหรือลดเรื่องเอกสารลดเรื่องของการขับขี่ รถสามารถขับระหว่างประเทศได้โดยมีอิสระมากขึ้นอาจจะไม่ถึงขั้นอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะมีอิสระมากขึ้นกว่าเดิมก็คาดว่าเมื่อลดอุปสรรคตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ว่าแต่เดิมที่ประเทศไทยส่งสินค้าไปประเทศอื่นโดยใช้ทางเรืออาจจะหันมาใช้ทางรถมากขึ้น
อ๋อ
ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันนะครับประเทศไทยเราพร้อมหรือยัง ที่จะปรับปรุงระบบ
อืม
อำนวยความสะดวกบริเวณชายแดนต่างๆให้สาให้สอดคล้องกับปริมาณที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้
ครับ การให้ความสำคัญผมคิดว่าเป็นเพราะว่าการมันเป็น อย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นความความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็การนำรายได้เข้าประเทศแต่อีกส่วนที่สำคัญมากก็คือ ผมว่าทุกวันนี้มีคนใช้ ใช้ความรู้เรื่องนี้ในด้านที่ไม่ถูก อย่างการขนส่งยาเสพติดเข้าข้ามแดนครับผมซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากแล้วก็ เป็นปัญหาที่แบบว่าทั่วโลกต้องเผชิญครับเรื่องเรื่องแบบค้ายาเสพติดค้าอาวุธพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าทั่วโลกแบบหวาดกลัวผมคิดว่าเราต้องเราต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับก็คือเป็นการจำกัดสินค้าที่จะข้ามแดน เพื่อลดความน่ากลัวตรงนี้ด้วยครับผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญ ในตัวของอาจารย์เองนั้นมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของอาจารย์อย่างไรบ้างครับ
ครับคือผมคิดว่า สิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านแสดงให้กับประชาชนทั่วๆไปเห็นก็คือท่านมองถึงผลประโยชน์ ของประเทศชาติ นะครับมองเห็นถึงว่าอะไรที่ทำให้ประเทศชาติดีดีขึ้น
ครับผม
นะครับมากกว่าที่จะมองตัวพระองค์ท่านเอง นะครับในฐานะที่เป็นนักเรียนทุนหรือในฐานะที่เป็นคนไทยที่เกิดมาในแผ่นดินนี้นะครับก็ควรที่จะ ขอให้ มีสำนึกนะครับ มีความรักนะครับแล้วก็ ขอให้ มองผล ประเทศชาติเป็นหลัก
เป็นหลักครับ
แทนที่จะมองในเรื่องของส่วนตนเป็นหลัก
ผม ผมรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าผมเคยเห็นโฆษณาหนึ่งที่ โฆษณาที่เป็นยาสีฟัน ที่แบบ ถูกใช้จนแบบว่าหมด หมดหลอดแล้วจนแบบแทบจะไม่เหลือนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นเป็นยาสีเป็นของพระองค์ท่าน ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ได้มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าข้ามแดนนะครับว่ามีความสำคัญต่อประเทศอย่างไรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยจริงๆนะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่ได้มาสละเวลาแล้วก็ให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
อ๋อครับยินดีครับ
ครับ
รักที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ
และ
ครับ
ยืนยง คือรักจากองค์เหนือหัวของไทย
รักไพร่ฟ้าทั่วเขตคานทุกยามท่านทรงห่วงใยในจิตใจ เรารับรู้ได้ทุกคน
รักที่เราซาบซึ้งพระนาม รักเพื่อความสุขของปวงชน
สายเหงื่อไหลหยดลงดิน ให้ไม้ต้นโตออกผล
ทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็นทั่วไทย พระองค์เหนื่อยแค่ไหนใครรู้บ้าง เพศภัยไทยมีทุกข์ปัดเป่าให้หาย